ดิฉันไม่นึกว่าจะมีวันนี้จริงๆค่ะสำหรับชีวิตของดิฉัน ไม่คิดว่าจะสามารถได้รับใบประกาศนียบัตร จบการศึกษาด้านการพูด ขอบคุณท่านอาจารย์ทั้งสองท่านมากๆค่ะ I am the best ค่ะ
The Best เขามีดีเป็นอย่างที่คาดหวังไว้ The Best เป็นแรงใจช่วยส่งให้ได้รับรู้ The Best เป็นคุณครูนำความรู้สู่สากล The Best ปลุกพลังความสร้างสรรค์ในจิตใจ The Best ให้กำไร ลองแล้วไซใคร่เรียนเชิญ ตตต กกก จจจ นั้นจดจ่อจนขึ้นใจ อีกเก้าอี้สี่ขาไง หยิบใช้ได้ดังใจพัน หากท่านลองแล้วไซจักร้องว่าดีจุงเบยครับ
หลังจากกลับจากที่นี่ไป ผมจะกลับไปบอก พนักงานหรือว่า เพื่อนฝูงที่อยู่ลพบุรีนะครับ ว่า The Best Speech Plus คุณอย่ามา คุณอย่ามาช้า ให้คุณรีบมา เพราะถ้าคุณถ้าเมื่อคุณรีบมาเนี่ย ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เร็วขึ้น
ดิฉันได้มากกว่านั้นค่ะ เขาบอกว่าสามสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ถ้าปล่อยให้ผ่านไปแล้วเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากคือ หนึ่ง พบครูดีแล้วไม่เรียน สอง พบเพื่อนดีแล้วไม่คบ สาม พบโอกาสดีแล้วไม่คว้าไว้ ดิฉันเริ่มจาก การคว้าโอกาสดีๆ เข้าฝึกอบรมคอร์ส ฝึกการพูด The Best นะคะ จากการเปิดโอกาสของดิฉัน ทำให้ดิฉัน ได้มาพบกับครูที่ดีค่ะ และได้มาพบกับเพื่อนๆที่ดีค่ะ มันเป็น ขอบคุณค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ว่า ดิฉันมาที่เนี่ย ดิฉันไม่ได้ได้คุ้มเดียว แต่ดิฉันได้ถึงสามคุ้มเลยค่ะ
ตั้งแต่ผมมาอยู่ที่นี่เป็นระยะเวลาสามวัน
ขอบคุณ
ผมรู้ได้เลยว่า ผมพูดจาช้าลง ก่อนหน้านี้ผมเป็นคนที่พูดค่อนข้างเร็วพอสมควร พ่อแม่ผมทักเรื่องนี้บ่อยพอสมบ่อยๆครับ ผมรู้สึก รู้สึกว่าผมคิดไม่ผิดเลยที่ผมมาเรียนที่ The Best ครับ
สามวันที่เรามุ่งมาหน้ามากรอ เรารอคอยวันที่เราวันนี้ที่เราได้รับ ใบนี้ครับ ใบที่ซึ่งประกาศเกียรติคุณของพวกเราแล้วของพวกผมแล้วว่า ผม จะได้ เป็นนักพูด ถึงจะเป็นคนหางแถวต่อไปแต่ก็ขอเป็นนักพูดครับ
วันนี้สิ่งที่ ผมได้รับ สามวันจากสามวันเนี่ย มีทั้งความรู้ความประทับใจ และก็พลัง สิ่งเหล่านี้ มันจะ เป็นพลังในการนำไปสู่สิ่งที่ ดียิ่งขึ้น
ผมรู้สึกโชคดีครับ ตลอดโชคดีที่ได้เข้ามาอบรม ในหลักสูตรนี้ โชคดีเพราะอะไร ผมจบวิศวะครับ ผมโตมากับ หลักตรรกะ หลักเหตุผล ทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผล โตมากับวิทยาศาสตร์ ทำให้ผม ไม่ค่อยกล้าแสดงออกที่จะพูด เนื่องจากการพูด ผมมองว่ามันเป็นศิลปะ แต่ <coughs> ท่านอาจารย์ แสงธรรม ทำให้ผมเข้าใจ ทำให้ผมนำสามารถนำศิลปะ มาประยุกต์รวมกับวิทยาศาสตร์ได้
ดีใจ ดีใจที่ได้มามีเพื่อนรุ่นน้องที่เก่งทุกคนในการพูด ทำให้พี่ มีกำลังใจที่จะฝึกพูดต่อไป ซึ่งได้รับกำลังใจจากท่านอาจารย์แสงธรรมและอาจารย์ลิสา จะนำสิ่งนี้ กลับไปฝึกพูด ดังที่น้องกฤษณาพูดว่าฝึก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  เราจะต้องกลับไปฝึกเพื่อ the best is the best ค่ะ
ผมเป็นคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเคยถูกตราหน้า ก่อนที่จะมาเรียนที่ The Best Speech เนี่ย เคยถูกตราหน้าว่ามีปัญหาเรื่องการสื่อสาร ถูกพ่อกับแม่ เคยบอกว่าจับประเด็นไม่ได้ สื่อสารไม่รู้เรื่อง เล่า ติดติดขัดขัดหรือเล่าตะกุกตะกัก ในบางครั้ง แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมเปลี่ยนไปเยอะมาก ทำให้ผมมีความรู้สึก จากคนจากกู๊ดคนเก่าก็เป็นกู๊ดคนใหม่ ก็คือเรื่องของการพูด ผมอยากจะขอขอบคุณอาจารย์แสงธรรมบัวแสงธรรมครับ อาจารย์อลิสาบัวแสงธรรมที่ สอนให้ผมที่ทำให้ผม เข้าใจในศาสตร์ของการพูด
เคยคิดว่าการมาอบรมครั้งนี้มันจะต้องเคร่งเครียด หรือจริงจัง แต่พอดิฉันได้มาจริงๆแล้วรู้สึกถึงความเป็นกันเอง ความเห็นอกเห็นใจของพี่ๆทุกคน ดิฉันต้องขอบคุณอาจารย์ทั้งสองคน และพี่ๆทุกคนมากค่ะ ต่อจากนี้ความรู้ที่ดิฉันได้รับ จะดิฉันจะนำไปฝึกฝนพัฒนาตัวเองต่อไป
ตั้งแต่สามวันที่ผ่านมา หรือที่ผ่านมาจากนั้น ตั้งแต่ตอนนั้นผมแทบจะไม่เคยพูด พูดไปก็ติดขัดขัดไปหลายช่วง แต่พอมาเรียนที่ The Best Speech Plus ด้วยหลักสูตรศิลปศาสตร์การพูดครั้งนี้ ทำให้ผมมีความมั่นใจว่าการพูดนั้นไม่ใช่ปัญหา และจะเป็นตัวช่วยความสามารถด้านอื่นด้วยครับ